สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ ค่ะมื้อนี้เพ็ญสิพามาเฮ็ดยำบักม่วงหาวบักนาวโห่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิเก็บหน่วยแก่ๆมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะสิมายำใส่ พริกผงใส่เกลือ ใส่น้ำปลาร้าธรรมดานี่เนาะจ้าเนาะค่ะ อันนี้เฮากะน้ำนี่กะ ใส่เกลือเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อน โต๊ะเนาะค่ะเนาะเพื่อแช่ยางกัดยางของ บักม่วงหาวบักนาวโห่ของเฮานี่แช่เพื่อบ่ให้ยางเขาหลายแล้วก็เพื่อบ่ให้เขาขมเนาะค่ะเนาะ จ้าจากนั้นเฮาก็มาหั่นลงเลยค่ะ ผ่าครึ่งเลยเนาะค่ะเนาะ ผ่าครึ่งลงแช่ลงในน้ำเกลือเลยจ้า ค่ะตอนนี้ก็ผ่า ผ่าครึ่งซีกแล้วเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นเราก็จะเอาเม็ดออกเนาะค่ะเนาะแช่น้ำเกลือไว้ประมาณสามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะเพื่อให้ยางเขาออกค่ะ แล้วเราก็จะได้แกะเม็ดออกเลยเนาะค่ะเนาะ เม็ดเขาก็สิแกะง่ายเนาะค่ะเนาะถ้าเราแช่น้ำเกลือออกเนาะสังเกตก็สิมียางๆขึ้นมาตรงน้ำนี่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเม็ดเขาสิมีรสชาติขมค่ะเราต้องแกะออกให้หมดเนาะจ้าถ้าแกะออกบ่หมดก็รสชาติขมแต่ว่าบางบางคนเพิ่นสิบ่แกะเม็ดออกเด้ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันก็สิมีรสชาติขมเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องแกะออกแต่บางคนมักเพิ่นก็สิเพิ่นมักรสขมเพิ่นก็สิกินเม็ดมันแหม ค่ะตอนนี้ก็แกะเม็ดเอ่อออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างน้ำเกลือออกประมาณสองน้ำเนาะค่ะเนาะให้สะอาดแล้วก็ไปย่ำได้เลยเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะล้างน้ำเกลือออกเรียบร้อยแล้วจ้าก็สิมีเครื่องปรุงเนาะค่ะเนาะน้ำตาลสามช้อนโต๊ะแล้วก็ผงชูรสเนาะค่ะเนาะแล้วก็ พริกผงจ้าแล้วก็น้ำน้ำปลาสองช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะก็สิมีน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะสิใส่แบบขวดเนาะจ้ามื้อนี้เนาะค่ะ เขาก็เทส่วนผสมทุกอย่างร่วมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้ำปลาร้าเขาก็สิใส่ประมาณสองหรือสามช้อนเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลยจ้ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ จ้าส่ำนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ เอาไปเทใส่จานกันจ้า ค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเฮาก็ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ